พี่ชม พี่ทำอะไรอ่ะ
นี่จีน ถ้าเธอก้าวออกจากประตูนี้ไป เธอไม่ใช่น้องสาวฉัน แล้วก็ไม่ใช่คนของกิติวรกุลอีกต่อไป
พี่สาวของฉันอ่ะเขารวยมากเลยนะ ไว้พอถึงเวลา ฉันจะให้เขายกบ้านหลังนี้ให้กับฉัน และเราจะได้อยู่ด้วยกัน
โหบ้านเธอหลังใหญ่ขนาดเนี้ยพี่เธอยกเราจริงๆเหรอ
แน่นอนอยู่แล้ว
จีน ผู้ชายคนนี้คือ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่จีนพาแฟนมาบ้านอะ
พี่ชมอีก 2-3 วันเนี่ย หนูกับเทนจะจดทะเบียนกันแล้วนะ
ฮะ จดทะเบียน นี่เธอสองคนเพิ่งคบกันได้แค่อาทิตย์เดียวนะที่จดทะเบียนกันแล้วเหรอ
หนูไม่สนอะก็หนูจะจดทะเบียนกับเทนคนเดียวเท่านั้นอะ คนอื่นจะเป็นยังไงหนูก็ไม่สนหรอกค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เรื่องบ้านรถแล้วก็สินสอดเนี่ยทั้งบ้านเธอจะ
พี่ชม พี่ไม่ใช่แม่ของหนูนะ ที่จะมาขออะไรทุกอย่างแบบนี้อะ หนูแค่จะจดทะเบียนเฉยๆไม่ได้จะจัดงานแต่งอะไรบ้าบออะ แต่ปัญหาตอนนี้ คือเรื่องบ้านอะ ถ้างั้นพี่ยกบ้านหลังนี้ให้เป็นเรือนหอหนูไหมอะ
ไอเรื่องบ้านเนี่ยพี่ก็ให้เราได้นะแต่เรื่องการจดทะเบียนเนี่ย พี่ไม่เห็นด้วย
เดี๋ยวดิพี่ เทนเรารออีกสัก 2-3 วันไหมให้ฉันได้กล่อมพี่สาวฉันอีกหน่อยอ่ะ
ความจริงเนี่ยที่พี่สาวจีนไม่เห็นด้วยเรื่องจดทะเบียนเนี่ย น่าเป็นเพราะเทนนะ
ไม่ต้องไปสนเขาหรอกเราสนใจเรื่องเงินสิเงินสำคัญกว่านะ
ปัญหาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเงินนะสิ แต่พี่สาวจีนเนี่ยดูทรงน่าจะมีใจให้เทนนะ เพราะว่าเมื่อวานตอนที่เรานั่งคุยกันเนี่ยพี่สาวจีนแอบส่งสายตาหวานให้เทนตลอดเลย จริงๆแล้วเนี่ยเทนก็ไม่อยากจะพูดอะไรนะแต่ว่า
อะไรนะ
บ้านทำธุรกิจใหญ่โตขนาดนี้เนี่ยอย่างน้อยฉันก็ต้องกอบโกยให้ตัวเองสักหน่อยสิ
ชมพู่ฉันอุตส่าห์เรียกเธอว่าพี่สาวอะแต่เธอทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงอะคิดจะแย่งแฟนฉันเหรอ
แย่งแฟนเธอ ฉันแค่อยากให้เธอคิดให้รอบคอบก่อนอะ
อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะว่าพี่อยากได้เขาอะ แต่ยังไงฉันก็ไม่สนหรอกนะเพราะยังไงฉันก็จะอยู่กับเขา
นี่เธอพูดบ้าอะไรของเธอเนี่ย จีน ถ้ายังเห็นว่าฉันเป็นพี่สาวอยู่เนี่ยช่วยฟังฉันหน่อยนะ ยังไงเนี่ยฉันก็ไม่มีวันทำร้ายเธอแน่นอน
เธอไม่ใช่พี่สาวแท้ๆของฉันสักหน่อย
พ่อแม่เด็กคนนี้เสียหมดแล้ว น่าสงสารจริงๆ ต่อไปนี้เขาจะมาอยู่กับเรานะ
ต่อไปเนี้ยฉันจะเป็นพี่สาวเธอเองนะ แต่พี่เห็นเธอเป็นน้องสาวมาโดยตลอดนะ ตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยเธออยากได้ขออะไรพี่ก็ให้ได้หมดอะ แค่นี้มันยังไม่ดีพอสำหรับเธออีกเหรอ
ก้าวก่ายชีวิตฉันไม่ให้แต่งงานกับเทน มันเรียกว่าดีตรงไหน
นี่พวกเธอ
เอ้า กลับมาแล้วเหรอ นี่พี่ตั้งแต่วันนี้แฟนหนูจะย้ายมาอยู่ที่นี่นะ โอ๊ย พี่ชม ไหนพี่บอกว่าหนูเป็นน้องแท้ๆของพี่ไงแล้วพี่มาไล่หนูออกจากบ้านแบบนี้เนี่ยนะ
เธออยู่ได้ แต่เขาไม่ได้
แต่ว่า เราจดทะเบียนกันแล้วนะ
อะไรนะ
พี่ชม เทนเขาทำกับข้าวให้หนู เป่าผมให้หนูทุกคืน เทนเขาดูแลหนูอย่างดีอ่ะ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่หนูรู้สึกว่า หนูถูกรักอย่างแท้จริงอ่ะพี่ ชม เทนเขารักหนูจริงๆนะ
ถ้าเขารักเธอจริง เขาก็ต้องทำตัวเองให้พร้อมแล้วมาขอเธอแต่งงาน ไม่ใช่ว่าพาเธอมาลำบาก นี่ขนาดบ้านเขายังไม่มีเลย
งั้นบ้านหลังนี้พี่ให้หนูไม่ได้หรือไง
แล้วถ้าวันหนึ่งเธอเลิกกับเขาขึ้นมาล่ะ ทรัพย์สมบัติทั้งหมดมันก็จะตกเป็นของเขาครึ่งหนึ่งไม่ใช่หรอ
หนูไม่เอาสมบัติอะหนูสนแค่บ้านหลังนี้ อ๋อ หรือไม่ก็ พี่ให้บ้านหลังนี้กับหนูและให้หนูออกจากตระกูลนี่
ได้ ในเมื่อเธอต้องการแบบนั้นเนี่ย พี่ก็จะให้
เรามีบ้านแล้วนะที่รัก ขอบคุณนะคะพี่ชม
ขอบคุณนะครับที่ให้บ้านเราสองคน
หลังจากที่เธอได้บ้านหลังนี้ไปแล้วเนี่ย เราสองคนไม่ต้องมาเป็นพี่น้องกัน
ขอบคุณนะคะ
คุณชมพู่คะบ่ายนี้เดี๋ยวเรามีประชุมเกี่ยวกับเรื่องสัมมนานะคะ
พี่ชม
เฮ้ย จีนทำไมเธอถึงเป็นแบบนี้อ่ะ
ปอกเก่าสองเด้งเว้ย โอ๊ย ใครถีบกูวะ
ฉันให้น้องสาวที่ฉันรักที่สุดอยู่กับแก แต่แกกลับทำร้ายเธอ ตอนนี้ฉันแจ้งความไว้เรียบร้อยแล้วนะ ส่วนหลักฐานนะ ฉันก็บันทึกไว้หมดแล้ว แกเตรียมตัวเข้าตารางได้เลย เอาตัวมันไป
เอ้ยปล่อยนะเว้ย ก็น้องแกมันหาเงินให้ฉันไม่ได้นี่หว่าฉันแค่สั่งสอนมันเนี่ยมันเป็นเมียฉันนะเว้ย
ฉันบอกให้พามันออกไป
ปล่อยดิวะปล่อยดิปล่อยดิวะปล่อย
พี่ชม พี่ทำอะไรอ่ะ หนูให้พี่ต่อว่าเขา ไม่ได้ให้แจ้งตำรวจจับเขานะเว้ย ถ้าเขาโดนจับขึ้นมา ความรักของหนูก็จบแห่ดิ
นี่จีน พี่ให้โอกาสเธอเป็นครั้งสุดท้ายนะ ถ้าเธอก้าวออกจากประตูนี้ไป เธอไม่ใช่น้องสาวฉัน แล้วก็ไม่ใช่คนของกิติวรกุลต่อไป
ก็ช่างมันดิ
เปลี่ยนกลอนประตูบ้านหลังนี้ ฉันจะไม่เลี้ยงคนอกตัญญูอีกต่อไป